สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าคนที่มาเห็นคลิปนี้ ลักษณะของคนที่เขามาแอบชอบ แอบปลื้ม แอบตาม แอบสอด แอบส่องคุณ เป็นยังไงบ้าง มีหรือเปล่าเนาะ มี ไพ่ดีดเป็นไพ่เดวิล นะคะ โอ้โห เขาเรียกว่าไปไหนไม่รอดวัวพันหลักค่ะ เขามี passion กับคุณอย่างรุนแรงด้วยสินะ เราไม่ได้โกหกนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู ไม่ Devil นะจ๊ะ โอ้โหเขามี passion กับคุณอย่างรุนแรงมาก ไพ่ใบนี้ดีดออกมาเองนะจ๊ะ ไม่ได้สั่งนะ อ่ะ ขอดูหน้าสำรับนิดนึง แม่ ดูเหมือนเขาพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือคือหนึ่งเขาเป็นคนที่ชอบสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บหอมรอมริบเก่งนะคะทำงานจนกระทั่งเขาเรียกว่าไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองเลย หิวไส้กิ่วก็ยังทำงาน เป็นคนที่ไม่ค่อยปล่อยให้อะไรคาราคาซังแบบแบบ บางทีทำคือทำอย่างเดียวจริงๆ เป็นคนที่ขยันอะขยันมากจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรเพื่อผู้อื่น เป็นคนที่สมาถะ นะทำอะไรหาอะไรได้หยิบยื่นให้คนอื่น เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดเขา เป็นแฟนกับคุณเนี่ยเขาก็ พร้อมพร้อมเปย์อะนะทำอะไรเพื่อคุณคุณนี่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าราชินีแล้วก็นั่งสวยๆอะค่ะไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเขาพร้อมโอ้พร้อมพร้อมจะพร้อมยังไงอะค่ะพร้อมหยิบยื่นทุกอย่างให้เลยแต่อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะเด็กกว่าคุณหรืออาจจะเป็นคนอุปนิสัยเด็กแต่เขามีความรับผิดชอบปานผู้ใหญ่เลยอะนะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนยังไงก็ยอมกัดฟันทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนเขาเรียกว่า family เลยแหละนะพร้อมที่จะหยิบยื่นทุกสิ่งทุกอย่างโอกาสอะไรมารับไว้หมดทำไว้หมดแต่เสียอย่างเดียวเป็นคนใจร้อนปากจัด นะแต่เป็นคนมั่นคงแน่วแน่แล้วถ้าเกิดตั้งเป้าหมายอะไรเขาจะมุ่งไปที่นั่นเลยจริงๆ แต่มันก็มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งอะตรงที่ว่าเขาอาจจะมีหนึ่งสเปคเยอะไหมหรือว่าเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าหัว create แล้วก็เป็นคนที่มีวิมานในอากาศเยอะแต่เป็นคนที่เก็บเงินเก่งมากๆเป็นคนเก็บเงินเก่งเป็นคนมีความมั่นคงและ เขาอยากที่จะมีคู่จริงๆเขาตั้งใจที่ถ้าเกิดว่าเขาจะจีบใครนี่คือเขารักจริงๆแล้วเขาตั้งใจจะสร้างครอบครัว จะทำให้คนคนนั้นดีที่สุดสบายที่สุดไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเหน็ดไม่ต้องเหนื่อยพร้อมที่จะนำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการมาให้คุณไม่ได้มาเล่นๆอันนี้มาจริงๆแล้วพร้อมที่จะ มอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีมอบความรักความ หวังดีทุกสิ่งทุกอย่างมา